มา เฮ้ย ว้าป่ะ โอ้โห ค้าง ค้างอีก โอ้ อังกฤษด้วย สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาลองสุ่มแต้ม Wild Card ฤดูหนาวกันนะฮะ ก็จะมาลองดูนะครับว่าสุ่มแต้มเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนะครับ กิจกรรมประจำวันผมก็ทำหมดแล้ว แต่ก็ไม่ได้แต้มใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ได้แต้มอะไรนะครับ นี่ อันนี้ก็รับไปแล้วนะครับ กิจกรรมนี้ค่อนข้างที่จะดีนะ ให้มาเชลโน่พวกดูเด็กเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปลองสุ่มกันดูดีกว่านะครับ ไป ก็กดสุ่มไปเลยนะครับ กดไปเลยแล้วกันนะครับ ตาแรกก็มาเลยเหรอเนี่ย มาแล้วตาแรก เฮ้ย วาร์ปเลยอ่ะ โอ้โห มาแล้ว ใครวะเนี่ย เซนเตอร์แบ็กด้วย อาแจ็ค ซูทาโร่ใช่ไหม ไม่รู้จักเลยตัวนี้ แน่ ทำซะตกใจเลยนะครับ ตาแรกก็วาร์ปมาเลยนะเนี่ย ได้ไปแล้วนะ แปดแสน ไปลุยกันต่อครับ ไป ถอยเต่าต่อเลย โอ้ตกมาอยู่ตรงนี้อีก กดซูมไป แม่อะไรชั้นดีเลยเนี่ย ไปไปเอายาวๆครับ สุ่มสักสี่รอบนะฮะวันนี้ ได้เหรียญนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ลีลาหน่อยแล้วกันนะ ได้มาหมื่นหนึ่งนะครับ ไป กดต่อไปฮะ มาครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ แม่ได้ไอคอนมาสักตัวก็ยังดีนะ ไปกดไปครับ ไป โอ้โห ไม่วาร์ปเลยนะฮะ อะไรสองตัวเองนะ ไปเรากดไปต่อครับ วันนี้ต้องสี่รอบอะ เฮ้ย ตกลงมาการ์ดนี้แหมการ์ดดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ได้มานี่ขายทำทุนอย่างเดียวครับ ไปรางวัลที่หกนะฮะ กดไปแล้ว อุ้ยวาร์ปมาครับ โอ้โห ช้าด้วย โอ้โห ทรงไม่ดีแล้วถ้าอย่างนี้ ประเทศฝรั่งเศส แอล บี ใครวะเตโออ่ะ โอ้โห ไม่ใช่แล้ว บา บาน บา ใช่ไหมโอ้ไม่รู้จักเลยตัวนี้ เอาซะตื่นเต้นเลยนะล้านแปดซะด้วยนะ ไปเราไปต่อ โอ้เพชรห้าสิบเอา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 อย่างไรก็ต้องเอาเนี่ยเก็บไว้สุ่มเก็บไว้สุ่ม ไป รางวัลที่สิบเอ็ดนะฮะ ยังดียังดียังดีจะเกลือหรือเปล่าหลายๆคนน่าจะเกลือเยอะนะครับไปเราไปต่อดีกว่ายาวๆครับสี่รอบ โอ้โห ทับโซบ้าใช่ไหม ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับตัวนี้ ประเทศอะไรวะเนี่ย ถอยต่อไป ไปเรากดไปต่อเลยแล้วกันนะครับอย่าไปเสียเวลา โอ้ได้ห้าแสนในรอบนี้ เงาเงาเงาวับเงาวับวันนี้ต้องรวยแหละ ได้ห้าแสนทุกตานี่ท่าทางจะดีเหมือนกันนะ ไปเราไปกดต่อนะครับ โอ้โห ซาเดสซาเดสใช่ไหม ซาเดสก็มานะครับ ไม่รู้ว่าค่าตัวเท่าไหร่นะซาเดสซาเดส สี่ล้านเลยนะครับถ้าขายได้นี่ เงางามเลยนะรอบนี้ กดต่อไปครับตกตรงนี้อีกแล้วนะฮะ แม่ตรงนี้รอบที่สองแล้วเนี่ย ขอไร้กาดได้ไหมไม่หวังอะไรมากเลย ได้มานี่ขายเลยเนี่ย ไปจัดไปหนึ่งแสน ว้ามาครับโอ้โห เฮ้ย เซนเตอร์แบ็กโอ้โหคิดว่า อาร์ บี แต่ อาร์ บี ก็คงไม่มี โอ้ตัวนี้ไม่รู้จักเลยนะครับ อาเบล ลามิดใช่ไหม อ่านไม่ทันนะครับไม่รู้จักด้วย ไปแล้วกดไปต่อครับ ตกที่ตรงนี้โอ้โหตรงนี้ก็น่าตรงนี้ก็เงาเลยนะครับ แต่ละการ์ดน่าสนใจ อยู่ที่จะวาร์ปหรือเปล่ารางวัลที่แปด เอาหน่อย มา โอ้โห โอแคมโปส อาร์ ดับเบิลยู ไปแล้วกดต่อครับยาวๆฮะ อันนี้โอ้โหเพชรห้าสิบอีกแล้วนะ ยังดียังดี ไว้ทำทุนต่อนะ โอเคเหลืออีกสองรอบนะครับ ไปต่อ โอ้ห้า โอ้โหเพชรสองร้อยนะครับ บางคนเขาก็ว่า เกลือนะครับไม่รู้ว่าผมจะเกลือบ้างหรือเปล่านะครับ ไปต่อเฮ้ยตกตรงนี้อีกแล้วนะ น่าสนใจ วาร์ปหน่อยแล้วกัน ยังไงก็ต้องวาร์ปอยู่แล้วมั้ง จับมา เฮ้ย ตัวเดิมมะเนี่ยเซนเตอร์แบ็กอันนี้ไม่รู้จักแล้วล่ะโอ้โหลีกอะไรเนี่ย เรียบร้อย ลาเจนไงไม่รู้จักเลยนะครับ ถ้าขายได้ก็คงจะดีนะ กำลังจะเข้าสู่รอบที่สามแล้วนะครับไปเราไปต่อ ได้ห้าแสนอีกแล้วนะฮะ ไปยาวๆยาวๆ รางวัลที่หกอีกแล้วนะครับรอบนี้ <laughs> สามรอบเลยนะ รางวัลที่หก จัดมาขออีกแสงหนึ่งแล้วกันนะ เอาไง มา warp นะครับ warp อีกแล้ว อังกฤษเอ้ย เซนเตอร์แบ็กใครวะเนี่ย เอเวอร์ตัน ทราโคฟกี้ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค ถือว่ายังมี warp บ้างแหละอ้าวตกตรงนี้ฮะเฮ้ย ถ้าได้ลีเนเกอร์นี่เงางามเลยนะครับ มาเรื่องแล้ว ขอลีเนเกอร์ลีเนเกอร์จะได้เอาไว้เล่นนะครับลีเนเกอร์ลีเนเกอร์ลีเนเกอร์ถ้า warp มานี่ลีเนเกอร์แน่นอน จัดมาครับหนึ่งแสง มา เฮ้ย warp อ่ะโอ้โห ค้างค้างอีก โอ้ อังกฤษด้วย st ลีเนเกอร์โอ้โห ของแท้ฮะ โอ้ย ไม่เกลือแล้วเนี่ยแต่ขายไม่ออกใช่ไหม โอ้โหเก้าล้านไม่แพงด้วย อือเสียดายขายไม่ได้นะครับ ลีเนเกอร์น่าใช้อยู่นะ โอเค ได้ทุนได้ทุนแล้ว สามรอบได้ลีเนเกอร์ อันนี้สองร้อยเพชรนะครับจัดไป โอเค ต่อไปเดินยาวๆฮะสี่รอบ ได้หนึ่งหมื่นนะครับ ไปไปไป ลีเนเกอร์มาฮะสุดยอดเลยนะลีเนเกอร์มา ไป ตกตรงนี้อีกแล้วหาจี้ก็ได้มา อีกหนึ่งแสง สองแสงแล้วกัน ไป จัดมา โอ้โหไม่วาร์ปเลยโอ้โห ไม่ตื่นเต้นเลยฮะ โอเคเราครบรอบที่สี่แล้วนะครับพอพอพอ คุ้มแล้วพอแล้ว การเนี้ยใครก็ได้มาจัดมาเลยครับ จะได้ขายได้นะ เอาไว้ขายทำทุนนะครับสายฟรีอย่างผมต้องขายนักเตะทำทุนอย่างเดียวนะฮะ ไป จัดมาครับวาร์ปมาแล้ว เสียงหายด้วยฝรั่งเศส แอล บี ตัวเดิมอีกไหมเนี่ยโอ้โหชัดเลย โอ้โห บาแบบาใช่ไหม โอ้โหหมดเลยรอบที่สอง ล้านแปด หมดหมดหมดพอละพอละ เดี๋ยวเก็บไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับมาลองสุ่มดูนะว่าสี่รอบผมจะได้อะไรบ้างก็ที่น่าสนใจเลยก็มีลีเนเกอร์แน่นอนฮะ ขายได้หรือเปล่าตอนนี้ โอ้โห ขายได้ไหมเนี่ย เก้าเก้าเก้า น่าจะออกยากอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคผมยังมีแต้มแรงอยู่นะเดี๋ยวไปลองสุ่มแรงกันดีกว่านะฮะ จัดมาเลย สองพันห้าร้อย แต้มแรงเนี่ยจัดมาสักหน่อยนะครับเผื่อจะได้ดีๆบ้างนะ มา ขออีกหนึ่งแสงแล้วกันนะครับ มารอบนี้ต้องมาแล้ว วาร์ปแน่นอนวาร์ปแน่นอน โอ้โหมากิจนี้อีก ขายวะเนี่ยเจนเดอร์แบ็ก โอ้โหลูดิเกอร์แน่นอนอย่างนี้ โอ้โห มากิจ ยู ซี แอล ซะแล้วนะครับ เก้าล้านจะขายออกหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้คนขายเยอะซะด้วยนะครับลูดิเกอร์ ตกรุ่นไปแล้วนะฮะ หมดเลยหมดเลย สุ่มอีกอันแล้วกันนะครับแปดห้าเก้าห้า สักสองรอบนะเพื่อจะได้อะไรดีๆบ้างนะครับ จัดมาจัดมา ของเงาเงาสักตัว สองรอบเนี่ย จัดไป วาร์ปมาแล้วนะครับ กิจนี้ด้วยกิจคู่แข่งโอ้โหใครวะน่ะ ซี เอ็ม เอเวอร์ตันด้วยไม่รู้จักเลยอย่างนี้ โดคูเล่ใช่ไหม หมดเลยหมดเลยอย่างนี้ คิดมันก็ได้มาแม่ กดดูตัวจูงใจไปก่อนนะครับตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ มารอบที่สองครับ หนึ่งแสงแล้ว ขออีกแสงแล้วกันนะครับ จัดมาต้องวาร์ปแล้วล่ะ วาร์ปครับวาร์ปวาร์ปแน่นอน โอ้โหสเปน สเปนชงมาอย่างนี้ อาร์ บี อีกโอ้โห ใครนี่อ่ะดีมาโคอ๋อดีมาโค ก็น่าสนใจอยู่ดีมาโค ราคาถูกเหลือเกินนะเก้าแสน หมดแล้วโอ้โห ไม่มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าสุ่มแล้วนะครับตอนนี้ ก็แต้มแรงก็มีให้แค่นั้นเนาะ โอเคนะครับก็สุ่มมารู้สึกว่ากิจไวการ์ดน่าจะโอเคสุดละ โอ้โห ลูดิเกอร์ ยาวเหยียดเลยครับต่อคิวยาวเลยนะฮะ ก็รู้สึกว่าสุ่มมา กิจไวการ์ดน่าจะโอเคสุดแล้วได้ลีนิเกอร์มานะครับตัวนี้น่าสนใจอยู่ วิ่งเร็วพอได้นะครับการยิงดีเลยนะส่วนสูงก็พอได้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ลีนิเกอร์ตัวนี้เคยใช้อยู่ก็แก้กับดักล้ำหน้าด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสุ่มแต้มกิจกรรมไวการ์ดฤดูหนาวก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม